โอเคครับก็ อย่างที่ทราบเป็นงานยากนะฮะในการมาเยือน ไม่ว่าตั้งแต่รอบแรกแล้วจะเห็นว่าด้วย มาตรฐานเรานะการไปเยือนคู่ต่อสู้ในระดับ AFC เนี่ย ก็ยังไม่สามารถเอาชนะทีมไหนได้มันก็เหมือนกันครับเป็นงานยากที่จะมาเอาชนะฟรอนตาเล่ถึง 3 ลูกเพื่อสกอร์ในการเข้ารอบเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า มาตรฐานเรากับเขาก็อาจจะมีความห่างอยู่พอสมควรนะฮะแต่ก็ วันนี้เราพยายามจัด ผู้เล่นที่ คิดว่า ดีที่สุดเพื่อ เคารพคู่ต่อสู้ด้วยแล้วก็เคารพตัวเราเองด้วยแล้วก็เราเล่นอย่างเต็มที่แล้วก็สมศักดิ์ศรีเพื่อที่จะ ทำให้ผลการแข่งขันมันออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เราสู้ฟรอนตาเล่ไม่ได้ ก็กรณีของอาโอยาม่าเนี่ย เราต้องการ ให้เขาพักเพราะว่า เขาเล่นมา 6-7 แมตช์ติดๆโดยไม่ได้พักร่างกายเลยซึ่งค่อนข้างจะมีอาการล้าแล้วก็ เราต้องการพักเขาไว้เก็บไว้เพื่อที่จะแข่งกับเชียงรายด้วยนะฮะซึ่ง เราอยากให้เขามีความสดที่สุดในการที่จะเล่นกับอีก2 วันข้างหน้าอะไรเงี้ยก็นั่นคือเหตุผลนะครับ แล้วก็เจชนาธิปเอง มีอาการบาดเจ็บที่สะโพกกล้ามเนื้อซึ่ง ตัวเขาเองก็ไม่ 100% นะฮะแล้วก็มาบอกว่าก่อนแข่งว่า ไม่ไหวที่จะเล่นก็ขอ ดูเกมก่อนแล้วก็ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะลงไปเล่นในครึ่งหลังอะไรเงี้ยก็ได้คุยกับนักเตะแล้ว
นักข่าวถามว่าข้อแตกต่างระหว่าง สองทีมนี้แล้วก็ระหว่างเมืองทองกับสองทีมจากญี่ปุ่นครับอะไรคือข้อแตกต่างในมุมมองของพี่แบนครับ
คือถ้าจะเข้าใจความหมายก็คือว่า คาชิวะกับฟรอนตาเล่เนี่ย กับเมืองทองในระดับบอลไทยลีกเนี่ยแตกต่างกันตรงไหนนะก็ ทั้งสองทีมผมว่ามาตรฐานของนักเตะญี่ปุ่นเองเนี่ยเขา ยกระดับ เรื่องของ ความรู้ในเรื่องฟุตบอลแล้วก็การอ่านเกมการวางแผนการเล่นในสนามแล้วก็ทัศนคติการเล่น ทุกอย่างเนี่ยเขาถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ผมว่านานนานมากแล้วจนเกิดการ เคยชินในการเล่นแล้วแล้วก็ เราเองนะมาตรฐานของนักฟุตบอลไทยอาจจะไม่เท่ากัน ในเรื่องของทักษะเทคนิคทั้งทีมแล้วก็เรายังไม่ได้ถูกปลูกฝังอย่างดีในเรื่องของการสร้างจินตนาการและวางแผนการเล่นมาซึ่ง เราพยายามพัฒนาเราพยายามทำในเรื่องของสิ่งเหล่านี้แต่เพียงแต่ว่า ยังต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรที่จะ ให้นักฟุตบอลได้มีความรู้ในเรื่องของฟุตบอลแล้วก็ วางแผนการเล่นในสนามแล้วก็สร้างจินตนาการในการเล่นแล้วก็แต่สิ่งที่ตอนนี้เราไม่สามารถพัฒนาได้คือเรื่องของเทคนิคทักษะซึ่ง มันต้องเป็นเด็กรุ่นใหม่แหละเพราะว่า ฟุตบอลสมัยใหม่ต้องใช้เทคนิคทักษะการเล่นพอสมควรในการที่เอาตัวรอด แล้วการแก้ไขสถานการณ์อะไรเงี้ยมันแตกต่างจากญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะ
ทำไมอย่างที่พี่แดนเคยบอกก่อนหน้านี้ครับว่านักฟุตบอลไทยมีเทคนิคที่ดีส่วนตัวที่ดี อะไรเป็นจุดแข็งที่ทำให้เราพัฒนาเรื่องของ ความสามารถของผู้เล่นได้เร็วขนาดนี้ครับ
แต่ก่อนนี้ก็ คือถ้าย้อนกลับไปผู้เล่นไทยก็มีทักษะการเล่นที่ดีมีเทคนิคที่ดีนะฮะ แต่ก็ไม่เฉลี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนนะแล้วก็ เมื่อก่อนนี้ การเล่นของนักเตะไทยเนี่ยผมว่า แท็กติกไม่ได้ช่วยอะไรมากเพราะว่าสมัยก่อนเราเล่นด้วย individual ซะส่วนใหญ่เพราะว่า ถ้าย้อนกลับไปความรู้เรื่องของแท็กติกเรื่องของรายละเอียดฟุตบอลเนี่ย ในโค้ชแต่ก่อนนี้อาจจะ ไม่ละเอียดเท่านี้ซึ่งเป็นฟุตบอลสมัยใหม่เพราะฉะนั้น พอเดี๋ยวนี้โค้ชแต่ละคนเริ่มเรียนรู้ในเมืองไทยนะครับก็พยายามที่จะใส่แท็กติกแล้วก็รายละเอียดแล้วก็แนวทางการเล่นให้กับนักเตะไทยมากขึ้นก็สามารถที่จะช่วย เติมอาวุธกับเทคนิคที่เขามีอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้สามารถที่จะพัฒนาเป็น step ยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆ